สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้รับสินค้าจาก banggood.com แล้วนะครับ สินค้าที่ผมสั่งไปก็จะเป็น car Bluetooth receiver นะครับ โอเค เรามาตัดแกะกล่องสินค้ากันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตัดสินค้าเรียบร้อยนะครับ แกะกล่องกันมาเลยนะฮะ โอ้ แพคเกจจิ้งนะครับห่อมาอย่างดีกันกระแทกนะครับ รับรองว่าสินค้าไม่แตกหักแน่นอนนะครับ เพราะมีตัวกันกระแทก ต่อให้ปาใส่หัวหมาก็ไม่แตกนะครับ โอเค แกะมาเลยนี่นะครับ ที่ผมสั่งไปนะครับ เพื่อนๆคงจะทราบกันอยู่ว่าเป็นตัว car Bluetooth reciver นะครับ โอเค ข้างในสินค้ามีอะไรบ้างก็แกะกันเข้ามาดูเลยนะครับ เทออกมาเลย มีอะไรบ้างเนี่ย นี่มี คู่มือการใช้งานนี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัว Bluetooth Car Receiver สายชาร์จหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ตัวต่อเข้าตัวรถยนต์เรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต่อเข้ารถยนต์นะ ก็ยังสามารถใช้ต่อเข้าหูฟังได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็น สามจุดห้า เหมือนกัน ก็ต่อตัวนี้ครับเข้าตัวบลูทูธ แล้วก็เอาหูฟังมาฟังนะครับ เดินไปทั่วบ้านได้เลยนะครับ ในระยะ สิบ เมตรนะครับ แต่ผมลองดูแล้วก็พอได้อยู่ อาจจะมีสะดุดบ้างถ้าระยะมันไกลๆนะครับ แต่ถ้าใกล้ๆชัดสัญญาณชัดเจนมากเลย ความคมชัดก็ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ใช้หูฟัง สามจุดห้า แต่รูเนี่ยเหมือนเหมือนจะเล็กๆนิดนึงนะครับ พยายามใช้หูฟังที่มันเป็นแบบเนี่ยนะครับ ที่มันไม่มีตัวไมโครโฟนด้วยอ่ะ มันจะชัดหน่อย คือเอาไว้ฟังอย่างเดียว เพราะว่าตัวนี้มันสามารถคุยโทรศัพท์ได้ด้วย อย่างกรณีถ้าเพื่อนๆรับโทรศัพท์ โทรศัพท์เข้าใช่ไหม แล้วใช้หูฟังอยู่ ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถทำการ คุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ลำดับแรกก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ ประมาณ สาม วิ หนึ่ง สอง สาม อ่า โอเค เครื่องกระพริบกระพริบเปิดมาแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็ไปเปิดตัวบลูทูธนะครับ เพื่อการเชื่อมต่อ
ในโทรศัพท์ของเรานะครับ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว
โอเคนะครับ หลังจากเปิดเพลงฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถใช้งานตัวเจ้า Bluetooth receiver นี้กันได้นะครับ เพราะใช้งานไม่ยาก หลังจากจับบลูทูธก็เหมือนหูจับคู่หูฟังทั่วไปนะครับ แล้วเราก็สั่งเปิดเพลงปกติของเรานะครับ หรือว่าใช้งานโทรศัพท์ของเราทั่วไปปกติเหมือนกันเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ว่าเราสามารถสั่งสินค้าจากต่างประเทศได้ โดยที่ไม่ต้องง้อเว็บไทยเลยนะครับ ซึ่งสินค้าต่างประเทศบางทีมันก็จะมีโปรโมชั่นที่ราคาค่อนข้างถูกนะครับ เราก็จะได้ของสินค้าราคาถูกแล้วเอามาโพสต์ขายในเมืองไทย ซึ่งก็จะได้กำไรกันอีกประมาณเกือบเท่าตัวเลยนะครับ สินค้าจะมีอย่างต่อเนื่อง โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็ดูที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย